โอเคคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งในเกมที่มีชื่อว่า Steal a Brainrot หรือว่าขโมยสมองเน่านั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ rebirth ตรงนี้เนี่ย ซึ่งผมเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าการ rebirth เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร นอกจากที่มันจะปลดล็อกไอเทมใหม่ของเราให้แล้วเนี่ย มันจะมีการปลดล็อกช่องแบบนี้ให้ด้วยนี่ นี่เห็นไหมไอช่องแบบนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เวลาล็อกกรงของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และหนำซ้ำเนี่ยเงินที่เราได้เนี่ยมันก็จะแบบว่าคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะ ซึ่งตอนนี้นะผมก็ rebirth มาแล้วประมาณ สามสี่ ครั้งหรือเปล่าจำไม่ได้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมา rebirth ใหม่ แต่ว่ามันยังขาดเงินอีกประมาณ สี่ห้า ล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเก็บตรงนี้ให้หมดเลยนี่นี่เก็บเก็บเก็บไปแบบนี้ เพราะว่าเงินพวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้ามาออนไลน์นะ เงินมันก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินของผมก็ สี่สิบเก้า ล้านแล้ว มาถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะทำการ rebirth กด rebirth อ่ะเรียบร้อย และตอนนี้แหละมันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะทำการไล่ขโมย ไล่ขโมยของทุกอย่าง <laughs> นะมาดูซิของคนอื่นมีอะไรบ้างหุยตรงนี้อ้าวเฮ้ยแต่มีคนเอาไปก่อนแล้วเหรอไอ้น้องคนนี้มันเอาไอ้ตัวนี้ไปเพราะฉะนั้นเราขัดขวางนี่เลยขัดขวางเพราะว่าเราเนี่ยต้องการต้องการตัวนี้นี่ระดับ Legendary เราขโมยเลยหมับเขาให้ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโอ้ยมันมีคนมาขัดขวางผมเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมาซื้อพวกนี้ก่อนละกันนะอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขาเนี่ยทำเงินไปก่อนเฮ้ยแต่เดี๋ยวไอ้นี่ใครใช้พระคมล่องหนมาจะมาตบเราเหรออ่ะแล้วก็เอามาอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้บานานี่ตาโดฟานี่ตาอุ้ยมันเป็นไรเนี่ยอ่ะเอออ่ะตอนนี้เราล็อกได้หนึ่งร้อยวินาทีแล้วนะหรือว่าเก้าสิบเก้าวินาทีนั่นเองแต่ว่าการที่ผมจะ rebirth ขั้นต่อไปเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยล้านเลยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยเราจะทำให้เต็มที่แต่เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ สามสิบห้าเค โอ้ย สามสิบห้าเค เงินพอเปล่าอ่ะตอนนี้ สี่สิบสี่เค แล้วเดี๋ยวมาซื้อซิอ่ะมามาเรียบร้อย Legendary บาบาโลนี่ลาลิโลลิน่าจะเป็นเหมือนกับเม่นหรือเปล่าหรือว่าหมูป่าเฮ้ยเฮ้ยใครใครใคร อะไรเฮ้ยโอ้โหมันมาแย่งผมซื้อเลยหือไอเด็กไอเด็กไออีไม่อยากจะพูดเลยไอเด็กพวกนี้ทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยมันมาแย่งผมซื้อไปเฉยเลยอะแล้วเงินผมเนี่ยก็ไม่พอแล้วนะมีอยู่ เก้าจุดแปดเค อ่ะแล้วเดี๋ยวมาหาตัวอื่นซิเอาตัวนี้มาก่อนอ่ะตัวนี้ระดับ epic เอามาก่อน เอา เฮ้ย ขนาดไอตัวเล็กๆนี่มันก็ยังไม่ให้อ่ะโอ้โหดูดิดูมันเอาหัวเมดูซ่ามาแช่แข็งผม เป็นไรวะเออ สู้มันไม่ได้เฉยเลยเราอุตส่าห์จะซื้อตัวกระจอกกระจอกมันยังไม่ให้เราโอ้โหแล้วมันหัวเราะมันหัวเราะเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ระดับ legendary เฮ้ยเราไม่ให้เราไม่มีเงินซื้อก็ไม่เป็นไรแต่เราไม่ให้เราไม่ให้เราไม่ให้เอาซิเออเราไม่ได้นายก็ไม่ต้องได้ไปเออเอางี้แหละเพราะว่ามันมาขัดขวางเราไงเราก็ขัดขวางมันคืนนี่ไงตบกันไปสิไอตัวนี้เนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเค แต่เราเนี่ยไม่มีเงินซื้อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราห้ามให้ใครซื้อไปเด็ดขาดเอาเฮ้ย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 มีคนขโมยมีคนขโมยขนาดตัวละร้อยห้าสิบมันยังขโมยอ่ะนี่เนี่ยขโมยเหรอเราขโมยช้างคืนเลยเราขโมยช้างคืนนี่แบบนี้แบบนี้อ้าวโดนหัวเมดูซ่า เฮ้ยหัวเมดูซ่ามันแบบว่าแช่แข็งเราอะกด reset เลยแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรามาติดอยู่ในที่แบบนี้เนี่ยติดอยู่ในฐานคนอื่นเนี่ยเราทำการ reset เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโดนขังนานๆแล้วเนี่ยฐานเราจะโล่งนี่แบบนี้โอ้โหไอ้นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจ้องแต่ขโมยของผมของผมเนี่ยแบบว่ามีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นเนี่ยมันยังจะมาขโมยอ่ะคิดดูเองแล้วกันเนี่ยมันขั้นกลั่นแกล้งผมแล้วเนี่ยนี่เองเป็นคนรวยประเภทไหนฮะถึงมากลั่นแกล้งคนอย่างเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะจ้องในฐานนี้ไปเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าประตูเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเองเจอเราแน่เอ้าโอ้โหมันมีพระภูมิล่องหนผมกะว่าจะมาขโมยมันซะหน่อยมันมีพระภูมิล่องหนโถเอ้ยไอเด็กอันนี้ขอระบายลมหน่อยขอระบายลมหน่อยสิ <laughs> นี่โอ้ยมันตีกลับเฮ้ยขอระบายลมหน่อยดิเออไปไปเลยอย่าเข้ามาแถวนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะ rebirth ได้เนี่ยมีตุ๊กตาแค่สองตัวแบบนี้เนี่ยอุ้ยอุ้ยแต่เจอปาโลมามาปาโลมาเราเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาขัดขวางเราอีกแล้วแล้วก็นี่อีกตัวซื้อมาเลยระดับ epic นะเฮ้ยของเราของเราเฮ้ยของเราอย่ามายุ่งเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วเออตบไปคืนเลยแย่งคืนแย่งคืนเฮ้ยสู้มันไม่ได้โอ้โหเอ้ยผมอยากจะย้ายเซิร์ฟเวอร์จริงๆเลยว่าไม่อยากเล่นแล้วเซิร์ฟนี้โดนเด็กรังแก อ่ะมากลับมามาซื้อตัวระดับ epic ไปก่อนเรื่อยๆนะคือวันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะมาขโมยนะแต่ว่าเฮ้ยไอคนที่แบบว่ามันเล่นเป็นๆน่ะมันก็ขโมยยากนะเนี่ยอย่างเช่นไอ้บ้านเนี้ยไอเนี่ยมันก็ล็อกตลอดแล้วมันก็มีผ้าคลุมล่องหนมันมีเมดูซ่าด้วยมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราเนี่ยแช่แข็งไงเมดูซ่าเออเดี๋ยวเราไปซื้อบ้างดิมีหรือเปล่าเราปลดล็อกได้หรือยังนะเดี๋ยวเรามาลองดูซิร้าน shop ตรงนี้แต่มันมีอันนี้เนี่ยว่า Boogie Bomb อ๋อแล้วก็มีผ้าคลุมล่องหนอ่าเดี๋ยวเรามาซื้อผ้าคลุมล่องหนไปใช้มั่งนะราคา สามแสนเนี่ยนี่นี่เก็บเงินแบบนี้เก็บเงินไปก่อนเดี๋ยวจะเอาเงินไปซื้อผ้าคลุมล่องหนอุ้ยแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนี้โอ้โหระดับ mythic เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบเข้าไปอย่าเข้ามายุ่งตบโอเคเราได้มา <laughs> โอ้โหได้ระดับ mythic มาตัวหนึ่งคืนนี้ไม่ได้ขโมยซื้อมาด้วยเงินตัวเองน้ำพักน้ำแรงเว้ยเฮ้ยภูมิใจภูมิใจแต่ตอนนี้ไปซื้อผ้าคลุมล่องหนกันดีกว่านะมาผ้าคลุมล่องหนซื้อเลยอ่ะโอ้โหพอใช้ผ้าคลุมล่องหนแล้ววิ่งเร็วด้วยเฮ้ยแต่มีคนมาขโมยมีคนมาขโมยขโมยอะไรไอ้น้องไอ้ตัวเดิมเลยนะที่แบบว่ามันพยายามที่แบบว่าขัดขวางผมตลอดนะ <laughs> แต่มันก็เอาไปไม่ได้ตอนนี้มีแปดตัวแล้วคือผมเนี่ยจ้องไว้เลยเนี่ยจ้องในฐานของคนนี้ไว้เดี๋ยวผมจะขโมยมันแน่นอนแต่ว่าเจ้าของเนี่ยมันไม่ปล่อยให้เราขโมยง่ายๆชัวร์ๆเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปล็อกเนี่ยเห็นไหมเจ้าของมันมีผ้าคลุมล่องหนแล้วมันก็เข้าไปล็อก เอ้าแล้วมันเห็นผมได้ไงวะผมอุตส่าห์ล่องหนมาเนี่ยหรือว่ามันตบมั่วๆตีมั่วๆหรือเปล่าไหนลองใหม่ซิอ่ะลองใหม่ซิมายืนอยู่ข้างหน้ามันเลยนะมันจะเห็นหรือเปล่า อ๋อไม่เห็นนะเออมันน่าจะตีผมมั่วๆแหละเมื่อกี้เนี่ย นี่อะตบเลย <laughs> ใครไม่รู้ตบตบเข้าไปนี่ตบเข้าไปตัวนี้ระดับ epic เราขอเราไม่ให้เราไม่ให้เว้ยเรียบร้อยได้มาแล้วเก้าตัวแล้วตอนนี้ <laughs> และนี่เขาบอกว่าจะ rebirth หรอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาน่าจะแจกไอ้พวกนี้หรือเปล่าเออเป็นไปได้นะถ้าเกิดว่ามัน rebirth แล้วเนี่ย อ้าวแล้วมันก็ไม่ได้แจกด้วยมัน rebirth แบบว่าเฉยๆเลยอ่ะมันไม่ได้แจกสัตว์เลี้ยงตัวการ์ตูนเลยเฮ้ยแต่เอาตัวนี้ดีกว่านี่เอาตัวนี้ไปเลยอืมมาแล้วตัวนี้ระดับ Legendary เป็นเชฟนะเดี๋ยวมาดูซิมีใครเข้ามาเปล่าอ่ะไม่มีใครเข้ามาโอ้ได้มาแล้วตอนนี้ครบสิบตัวแล้วยังเหลืออีกสามตัวอยู่ด้านบนแต่ว่าตอนนี้เราต้องหาตัวเจ๋งๆก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านนี้เปิดบ้านนี้เปิดแล้วขอไอ้นี่แล้วกันนี่ระดับ mythic เลยไปแล้วจ้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันมีคนมาเอาตัวนั้นของเราไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องมึงเอามาแลกกันโอเคแลกกันนะเดี๋ยวเราไอ้นี้ไปแล้วเองก็ได้นั้นไป และไอ้ตัวนี้ก็ตบเข้าไปเซเออคือเมื่อกี้เนี่ยผมเสียอูดไปคุณผู้ชมแต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะดีกว่าเนี่ยไอ้ตัวที่แบบว่าบอมบาบิโนกูชินิอะไรเนี่ยไอ้นกอินทรีตรงนี้เนี่ยน่าจะแพงกว่านะเพราะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่แต่นี่ระดับ Legendary ซื้อมา ซื้อมามาแย่งกันซื้อเอาสิตบเข้าไปตบเข้าไปโอ้โหมันจะเอาให้ได้เราก็ไม่ให้เหมือนกันมาสินี่ไงเอาดิมาดิเราจะได้แล้วยังไม่ได้นี่ไงตบเข้าไป อ่ะเรียบร้อยเราก็ได้จนได้ <laughs> เราได้ตัวที่แบบระดับ Legendary มาอีกหนึ่งตัวนะแต่ว่าไปอยู่ไหนไปอยู่ด้านบนหรือเปล่าเออมันน่าจะอยู่ด้านบนเนี่ยมาขอดูหน่อยซิอ่ะนี่มันอยู่ตรงนี้ระดับ Legendary เป็นหมูป่า <laughs> หมูป่าตัวอ้วนๆซึ่งตอนนี้นะมันเหลืออีกสองตัวก่อนที่จะครบสิบสามตัวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาล็อกก่อนเออก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นเนี่ยคือผมเนี่ยก็จ้องไอ้บ้านหลังนี้ไว้เนี่ยแต่แบบมันไม่ปล่อยให้การ์ดตกเลยอ่ะมันแบบระมัดระวังไปอย่างมากจะเข้าไปขโมยมันเนี่ยยากไปอย่างมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหมอยู่ๆมันก็โผล่มาแล้วไม่ตบคนอื่นเนี่ยไอเนี่ยมันรู้มากไงมันรู้มากแต่เดี๋ยวนะเฮ้ยไอ้น้องคนนี้มันมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะมันเหมือนกับว่ามันพยายามจะขึ้นมาขโมยของด้านบนของผมหรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้นะเราจ้องเองอยู่นะเธอเนี่ยอาจจะไม่เห็นเราแต่เราเนี่ยเห็นเธอนะจะบอกให้อ่าเนี่ยเห็นไหมวนรอบบ้านผมและพยายามที่จะรอนะรอให้แบบว่าประตูมันเปิดแล้วเดี๋ยวมันต้องเข้าไปขโมยแน่เออต้องเข้าไปขโมยแน่โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขังไว้แล้วกันถ้าเกิดมันเข้ามาเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าไปซะแล้วเออโอเคปล่อยเข้าไปนะ อุ้ยแต่ตัวนี้เอาละเอาละมาสิเฮ้ยเราต้องได้ตัวนี้เราต้องได้มาสิมาสิ อ่าเรียบร้อยเราได้เว้ยตัวนี้เราได้ <laughs> อ่านี่ระดับ mythic หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต่อวินาทีโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่นะหุยหุยหุยโอ้โห ตบเลยตัวนี้เราต้องได้ตัวนี้เราต้องได้ตบตบเข้าไปนี่ใครเข้ามาตบ อ่ะเราได้แล้วเราได้แล้ว <laughs> ได้เครื่องบินมาอีกหนึ่งลำเรียบร้อย <laughs> เอ้ยสะใจเว้ยไอตัวที่แบบว่ากลั่นแกล้งเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะชนะมันได้แล้วนะสรุปแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้ขโมยตัวนี้มานะหนึ่งตัวเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นระดับ mythic ที่ทำเงินได้ถึง ห้าพัน ต่อวินาทีเลยซึ่งผมคิดว่าผมเนี่ยก็สำเร็จแล้วแหละสำเร็จมาขั้นตอนหนึ่งแต่มันก็ยังเหลือไอตัวนี้อีกไงไอตัวอูฐเนี่ยแล้วก็เงินอีกประมาณแปดสิบกว่าล้านเออพูดมันน้อยนะเฮ้ยแล้วนี่ใครมีอะไรเฮ้ยโอ้โหยกไม้เบสบอลขึ้นมาเลยเดินถอยก่อนเลยแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหววัยรุ่นในเกมนี้มันดุมากเลยจะบอกไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมถือไม้โอ้ยหวดแล้วหวดแล้วเฮ้ยยอมแล้วจ้ายอมแล้วไปดีกว่าโอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย